เปิดคุณดูดิไม่ได้คุณคุณใส่นะเพราะว่ารายได้ทั้งหมดทําบุญผมไม่ได้หักใครมาขายของอะไรที่อืนขายขายหลอกขายคนไปเรื่อยครับคุณดูนะอันนี้นะไปครับป้ายเนี่ยเป็นแฟนคุณวนคุณอ่ะเป็นฉันแฟนฉันใส่ผู้ชันแล้วคุณน่ะก็ต้องมีลูกด้วย คุณคุณกับปายก็มีลูกด้วยกันตัวนี่แฟนมีลูกด้วยมีลูกคุณต้องมีลูกไม่รู้ละลำบากนะโอเคดีได้เลยครับปายเป็นอะไรปายแฟนคุณเป็นฉันให้ผมเป็นลูกไหมล่ะมีลูกโอ้ผมไซนี้มันได้เหรอพี่ใมืหรผมเป็นลูกเมืไหร่ผมผมแดกเยอะนะเอาเปล่าเอาเอาครับถ้าให้ถ้าให้เอานะ ตัวเราไ่เกินสองร้อยนะพี่นายห้างสั่งแล้วนายห้างสั่งแล้วเหรอตอนแรกกูกูเข้าใจคําว่านายห้างคือนึกว่าไอ้ไอ้ไอไอไอไปคุยในห้างแบบอยู่ที่ห้างอ่ะกูก็งห้างห้างปิดเที่ยงคืน,นคคเลยไปอยู่ <c oughs> ห้างอ้นายห้างเจ้าของค่เจ้าจของค่ายพี่เจ้าของค่เออเอข้าใจละตกลงตกลงคุณตกลงลายเป็นไรไปเป็นแฟน คุณแชอบจังเลยชอบจังเลยชอบเลยเลยชอบเลยพี่ผมนี่นี่ของสาส้สมเนี่ยถุงยางใช้แล้วได้หมดแล้วเนี่ยอะไรนะอะไรนะถุงยางมกิบหายากถุงยางใช้หมดแล้วโอ้ถุงยางหายากนี่นี่แบบหายากเลยเหรอพี่คือผมเอาอ่างญี่ปุ่นแต่มันหมดแล้วผมใช้แล้วทั้งคุณศาสตสมอันนี้ห้าบาทอันนี้ห้าบาท่ใช่ใครเนี่ย ขายห้าบาทอันนี้ผมผมใช้นานแล้วตั้งแต่แต่ช่วงนู้นนานแล้วแต่กล่องมันน่ารักดีถ้าเอาบอกใครพี่กับกับใครกับกับคนกับคนใหม่หรือเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่องดลยเอาเอาเสื้อเขาเปลี่ยนเรื่องตกลงนะคอนเฟิร์มโอเคพี่โอเคในห้าบาทไปไปไปเป็นไรแฟนพอใจหรือยังแฟนไม่ดีเลยไม่ดีเลยไปเป็นอะไรนะแฟนโอเค เหมือนเหมือนกูทําเสื้อบาให้เป็นแต่รายได้รายได้ทําบุญนะรายได้ทําบุญหมดเลยเพราะว่ามีทั้งหมดตอนเนี้ยสีส้มมีสองร้อยตัวสีน้ำเงินสองร้อยตัวแล้วก็ลูกอะรู้สึกจะมีลูกลูกมีไม่เยอะลูกมีไม่เยอะก็คือคือพี่มองว่าอ่ารณรงค์ช่วงโควิดอะเวลาใส่คู่กันเนี แฟนอนะแฟนอะผู้ชายใส่ใส่เป็นแฟนไงผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็ฉันอะไรเงี้ยแล้วก็พอใส่แล้วได้อยู่ด้วยกันแล้วยังปลายจะได้ใส่แฟนหรือหรือใส่ฉันพี่ายก็ต้องเป็นแฟนคุณสิวายผมเป็นผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย <laughs> <laughs> แล้วแต่แล้วแต่แต่ยังไงอะายก็คือต้องเป็นอะไร แฟมโอเคโอเคโอเคชอบชอบจังเลยชอบจังเลยชอบจังเลยชอบเลยชอบเลยฟินเลยผมฟินเลยอันนี้อันนี้ดีดีนะนีดีแล้วกูดีดีเวลาเวลาร้องเพลงใส่คู่ใส่คู่แล้วจับจับมือกันเข้าใจป่ะแล้วไปหาใครก็ได้เป็นลูกอ่ะใครก็ได้ที่เป็นลูกไปหามาแต่คุณนะอย่าลืมนะห้ามผมมีผมทํามาน้อยเสื้อตัวเนี้ยตัวเดียวตัวเดียวนะผมให้นะ แฟนคือคือไปแค่ตัวเดียวผมให้แค่นี้แหละเพราะว่าแ,แล้วฉันล่ะฉันล่ะฉันล่ะฉันก็เดฉันก็นุกคนเดียวไงนุกคนเดียว<อ>ไม่มีใครนอกกว่าน,นี้แล้ว <c oughs> หาไม่ได้แล้วเลือกเอาแต่ราคาเนี่ยราคาสองร้อยค่าส่งห้าสิบแต่กลัวทัวลงกลัวดราม่าพอพอโปรเจกต์นี้จบปึ๊บผมจะโอนให้กับอ่หมอบี หมอบีที่เป็นเกี่ยวกับวัดพระบาทน้ําพุเพราะว่าวัดพระบาทน้ําพุเนี่ยเขาจะพะอาจานเนี่ยเขาจะเอาไปโอนให้กับพยาบาลเพวกเกี่ยวกับแบบพวกเครื่องแพทย์หรืออะไรเงี้ยเราทำแค่นี้ไครับผมมาลงผมมาลงทุนผมลงทุนทําเสื้อกับเพื่อนผมรายได้ผมอะร่วมทํากับเขาด้วยครับใช่แต่แต่ไปไป็นไรไปไปเลย วันนี้วันนี้ผมคิดถึงพี่มากเลยผมว่าคิดถึงคนผมดูตอนตอนพี่สมัยเด็กๆไอ้หนังหนังที่พี่เล่นอ่ะแปลงฉันเหรอคุณรู้ป่ะคุณรู้ป่ะถ้าเป็นเป็นคอนเสิร์ตคนอื่นนะที่ขอนแก่นนะผมไม่กล้านั่งรถตู้ไปเลยทำไมอะพี่มันเมื่อยเมื่อยมากแต่ผมไปเพราะคุณนุ้ยโอ้ขอบคุณครับพี่แจ๊คขอบคุณครับผมนั่งรถจากกรุงเทพอ่ะสองทุ่มอ่ะ ถึงค <ideal S 1> อนแก่นน่ะถึงคอนแก่นประมาณตีสี่มั้งเยี่ยวแวะเยี่ยวเยี่ยวก็กลัวเยี่ยวในรถอ่ะเยี่ยวใส่ขวดอ่ะประมาณห้าขวดอ่ะเยี่ยวใส่ขวดเออผมเยี people, <pin. S 2> way, Mexico, me, ่ยวใส่ขวดเป็นรถอ่ะเพราะผมผมกล้าผมไปผมจะไปมีคนมีคนแบบให้ผมไปเงยผมไปแล้วผมว่าผมเยี่ยวแบบผมเยี่ยวในรถอ่ะแต่เสื้อนี่ายเป็นไรไปเป็นไรไปโอเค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 ได้ละ ตกลงนะโอเคนี่โอเคโอเคครับน้องัเริ่มเริ่มครับดูแลเต็มเลยครับครับพี่คิดถึงเสมอครับบายบายครับไปบายเอฟซีทุกคนด้วยครับผมขอบคุณครับนี่น่ารัก